สวัสดีครับ ผมช.วัชรพลนะครับ คลิปนี้พาคุณผู้ชมมาดูเจ้าตัวเล็กของทีมงานโชคชัยกรุ๊ปครับอยู่กับเจ้าลูกผสม โกเบลโก้ SK 130-10 ครับคุณผู้ชม ตักดินใส่ดำหล่อครับ เดบิแซ360นะ ก็ ยืนบนหลังเสือโคตรสูงเลย <laughs> แต่ว่า ก็ยังได้ยก boom arm สูงอยู่เหมือนเดิมนะเพราะว่า กล่อง10 ล้อนี่สูงครับ บรรยากาศ เครื่องจักรทำงานค่อนข้างคึกคักครับแต่ว่ามารอบนี้ มีแมคโครเข้ามาเพิ่มมีแต่ Mark 10เลยคุณผู้ชม มีมักไฟเข้ามาคันหนึ่ง โอ้ สอบถาม เสี่ยคนขับไปบอกว่า น้ำมันหมดวันละ100 ลิตรครับ เฉลี่ยประมาณวันละ100 ลิตร เติม100 ลิตรนี่ทำงานวันหนึ่งตั้งแต่7 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นนี่ไม่หมดนะ จะทำงานด้วยโหมด H ด้วยนะครับ โหมด Heavy Duty นะ โหลดไปประมาณ 25-30 ตักครับโดยประมาณ 25-30 ขึ้นอยู่กับจังหวะอุ้มไม่อุ้มนะครับ ตอนนี้ทีมงานโชคชัยกรุ๊ปก็ จัดเครื่องจักรเข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งคันครับ เป็นเจ้า Mark 10 SM นะครับ รถใหม่แกะกล่องโรงงานแรกครับคุณผู้ชม นี่ก็เป็นเจ้าตัวเล็กเจ้าลูกผสมประจำทีมงานเขา ก็ให้เขาทำงานสบายๆไปนะครับก็ วันนี้ก็ไม่เล่นของแข็งอะไรมากนะครับ ทำงานชิวๆก็คือตักดินแดงครับ ดินอาจจะเนิดๆหน่อยนะแต่ว่ายังพอทำงานได้ดีครับ สำหรับเจ้าตัวเล็ก หนึ่งดำใช้เวลาตักประมาณ6 นาทีเลยนะครับ 4 นาทีแล้วครับ ประมาณนับดูครับ น่าจะประมาณเบียด30 ตักได้ครับ ที่เขาโหลดไปนะ บุงกี 0.60 ลูกบาศก์เมตร ก็ถือว่าตักดินนี้ก็ อุ้มๆหน่อยนึงครับ รถเล็กก็ค่อนข้างที่จะทำงานได้คล่องแคล่วดีคุณผู้ชม เรื่องความไวในการตักในการสวิง 10 ล้อวิ่งทีดิฝุ่นกระจายคุณผู้ชม ไม่มีรถสเปรย์น้ำบ่ทีมงานนี้นี่ จริงๆต้องมีรถสเปรย์น้ำให้หน่อยเด้อ นะครับวิ่งไปก็ฝุ่นกระจายไปครับ โอ้ กี่ตักแล้วครับไม่ได้นับนะ รถหล่อๆครับ ออกนิ่มๆสบายๆคุณผู้ชม กล่องมันสูงนะครับจริงๆก็ใส่เยอะอยู่นะ ก็จะสลับกันตักนะครับ สลับ นี่ตักข้างหลังไปแล้วนี่ก็จะตักข้างหน้าครับทีนี้6 นาทีคุณผู้ชม1ดัม6 นาทีเกือบ7 นาทีนะ หน้าจอมีแต่ฝุ่นครับตอนนี้ อ๋อ ข้างล่างมันจะเริ่มแข็งหน่อยนะครับ วิกเตอร์344คุณผู้ชม ก็แฝด5ครับท่อพญานาคแฝด5ถ้าเสริมปีก ขึ้นมาสัก 2-3 นิ้วนี่บานๆให้เขาอุ้มดินนี่จะเร็วกว่านี้นะครับ จริงๆเขาก็สามารถที่จะอุ้มได้อยู่หรอกนะ แต่ว่าก็ต้องหนุนแท็กดีๆหน่อยครับไม่ให้กระดก <laughs> หนุนไม้หนุนไม้เสีย แต่บงกีนี่จะลากดินเข้ามา ใส่แท็กตัวเองครับทีเดียวพร้อมกับการตักนะครับ อ๋อ จีก้าครับ พญานาคแฝด7นะ โอ้โห น่าจะเกียร์2ครับเนี่ย โอ้โห เพิ่งจะได้ครึ่งทางคุณผู้ชมครับจะ10 นาทีแล้ว เฮ้ยไม่ใช่สิ คันแรกตักไป6นะตอนนี้ตักไป4 นาทีแล้วครับ จะใช้เวลาในการตักหน่อยครับครึ่งต่อครึ่งกับ10กับ200นะ200นี่เขาโหลดไป15ตักนะครับ คันนี้ก็ต้องประมาณ25นะอย่างต่ำนะ25ถึง30เลยนะครับ25 28 30ตักครับประมาณนั้นนะ จะใส่ไม่เท่ากันครับตามปริมาณกะเอา ก็เป็นรถของ โอ้รถน้ำมาเลี้ยวมาทางนี้น้อย ก็คือ จะทำงานด้วยโหมด H นะครับหรือว่าโหมด Heavy Duty นะก็จะเฉลี่ยประมาณ100 ลิตร ทำงานก็ประมาณ10 ชั่วโมงนะครับ ทำงานใน10 ชั่วโมง10 ชั่วโมงตั้งแต่7 โมงนะถึง6 โมงก็ลองนับดูนะครับ7 8 โมง9 โมง 10 โมง 11 โมง 12 บ่ายโมงบ่าย 2บ่าย 3บ่าย 4 5 โมง11 ชั่วโมงคุณผู้ชมครับ ทำงาน11 ชั่วโมง จริงๆก็10 ชั่วโมงนั่นแหละเพราะว่าเขาพักประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ ก็คือตักแบบนี้แหละคุณผู้ชมตักตลอดเลยนะ10 ล้อมายืนรอมาจอดรอตลอดนะครับ ทำงานตลอด100 ลิตรก็ไม่ใช่ว่าจะหมดเลยนะครับจนดับนะไม่หมดนะครับยังเหลืออีกนะ ยังเหลือติดถังอยู่ประมาณ10 กว่าลิตรเลยนะครับ ถ้ามันกระพริบน่าจะมีประมาณ10 ลิตรนะอย่างต่ำผมว่าเนี่ย เครื่องยนต์ก็ ยังอยู่บล็อกเดียวกันกับ ตัวรุ่น8นะครับไม่รู้ว่าเขาปรับปรุง อัตราการจ่ายน้ำมันเพิ่มหรือเปล่านะ ก็จะเป็น Mitsubishi D04FR อยู่นะ ก็เครื่องยนต์4สูบเขามันเร็วครับ ประมาณ 3,000 ประมาณ 2,900 ประมาณ 3,000 ซีซีครับคุณผู้ชม ส่วนปั๊มไฮดรอลิกเขาก็จะมีความฉลาดมากขึ้นนะครับ ก็คือเป็น K7V อัตราการจ่ายน้ำมันหรือว่าฉีดน้ำมัน ก็จะแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะโอเคคุณผู้ชมครับ มาดูเจ้า344ออกตัวกันหน่อยครับ บ่อยังไม่ชันมากครับ เอาเป็นว่าจะให้ชม 13 นาทีคุณผู้ชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด See First กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช.วัชรพลด้วยนะครับ ทั้ง2ช่องทางเลยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ คลิปวิดีโอนี้ลาละครับ วิกเตอร์นี่เมกา เดี๋ยวผมต้องไปขยับรถแล้วครับมันไปถึงนู่นแล้ว